สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับดิฉันนะคะ นางสาวนิยมกองสุข วันนี้เรามีเซรั่มครีมดีๆมาแนะนำนะคะ Garnier Light Complete นะคะ เซรั่มครีมเพื่อผิวกระจ่างใส เนื้อครีมเนียน ใช้สะดวกสบายนะคะ เผยผิวกระจ่างใสไกลจุด ลดเลือนจุดใน สาม วันค่ะ เนื้อครีมใช้ง่ายนะคะ บางเบาค่ะ เกลี่ยง่ายๆเลยค่ะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้เกลี่ยบริเวณหน้าหรือลำคอ หรือตรงบริเวณที่เราต้องการได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อครีมเนียนนะคะ ดูกระจ่างใส สูตรนี้ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ สาวๆอย่าลืมไปหาใช้นะคะ ราคาก็สบายกระเป๋ามากนะคะ เพียงแค่ สิบห้า บาทเองค่ะ สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะคะ มีทุกสาขาเลยค่ะ อย่าลืมไปซื้อมาใช้นะคะ บ๊ายบายค่ะ